ซีน EP 8 ของผมนะครับ เอาอยากจะบอกทุกคนว่าสกายที่ทุกคนเห็นมาครึ่งแรกอะครับ พอมา EP เนี้ยจะเหมือนสวิตช์จากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
EP 8ทุกคนจะเห็นความพยายามของเขาในการที่จะจีบน้องสกายให้ได้ คือทุกคนจะเห็นว่าพี่พาย เมื่อชอบใครแล้วเนี่ยเขามีความพยายามขนาดไหน แล้วก็เขาทุ่มเทขนาดไหน
หลังๆมานี่ผมไม่เคย limit โควต้าเลยนะ เพราะว่าห้ามเขาไม่อยู่ ห้ามไม่อยู่จริงๆไม่รู้เหมือนกัน
น่ารักจนเกินต้าน
<laughs> เขาชอบเล่นทีเผลอแบบว่าผมแบบนี่หน่อยๆมาแล้วพี่พ
คุณ
ีขอกำลังใจหน่อย ไม่มีหลักฐาน
ไม่ต้องพูด
ไม่มีหลักฐานก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริง
เป็นน้องที่น่ารัก เป็นน้องที่น่ารัก ก็เลยอยากขอบคุณแทนที่คนรักพี่ผมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้องที่น่ารักใช่ไหม รักไหม
พองอนปุ๊บผมงอนพี่พีทแล้วแล้วก็จะปากเขาจะแบบมุมปากจะขยับลงนิดนึง
อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วก็จะมองไปทางอื่นแบบตัวท่านเนี้ยตัวท่านเนี้ย
งอนที่พีทเล่า
หายยัง
หายแล้ว เนี่ยมัน
เราต้องงอนเองหายเองนักเลงพอเลยนะ
ประมาณวิสองวิก็หายแล้ว เหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราแค่อยากได้กำลังใจสมมติได้ซบได้กอดมันก็มีกำลังใจแล้วสำหรับเราอย่างเงี้ยเพราะเราติด skinship
อืม อืม
แต่จริงๆอ่ะอยากบอกว่าเขาอ่ะรู้ คือวันไหนที่เขารู้ว่าเราแกล้งเขาจะไม่ให้
อืม
แต่ถ้าวันไหนที่เขาเห็นว่าเราเหนื่อยจริงๆอ่ะเขาก็ปล่อยให้เราซบให้เรากอด
มันจะมีน้ำหอมอยู่กลิ่นหนึ่ง ผมว่าจะฉีดมาบางครั้ง แล้วมันจะเป็นกลิ่นที่เหมือนว่าพอเขาได้กลิ่นปุ๊บเขาชอบเขาชอบมาก อะไรเนี่ยอันนี้คือความลับจริงเพราะว่า <laughs> พี่พีท พี่พีทฉีดน้ำหอมกลิ่นนั้นมาหรือเปล่า
แล้วก็มาดม
ทำไม
ไม่
ไม่ใช่อ่ะทำไมพี่พีทถึงไม่ฉีดกลิ่นนั้นมาผมชอบกลิ่นนั้นพี่พีทฉีดมาสีหอมกลิ่นนั้นหอมมากเลยแล้วก็จะถามกับผมอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เจอหน้ากันว่าทำไมพี่พีทไม่ฉีดอ๋อ
ถ้าคุณฉีดมันจะได้กลิ่น
อ๋ออ๋อ
คุณเลยต้องฉีดแล้วไม่ฉีดหรอไหม
อืม
ไม่ฉีด ใช่มันจะไม่ได้กลิ่นเดิมแต่กลิ่นนี้คือกลิ่นที่เราชอบ
อุ๊ยวันนี้ทีมฟอร์ดเหรอ
ไม่แต่ว่าเขาก็ฉีกตรงแขนฉีกตรงอะไรทำไมคุณต้องไปดมตรงคอเขาอย่างเงี้ย
อ่าใช่ อ่า อ่า ข้อมือ
ตรงนี้มัน จังหวะสายตาพอดีไงมันแบบปุ๊บ อ๋อโอเคมันใกล้มันง่ายดีครับใช่
อ๋อได้กลิ่น
อยากดมตรงนั้นจบ
โอเคจบครับ
โอเค
สั้นๆ
เรา